จังหวัดเลยจัดกิจกรรมค่ายปฐมนิเทศโครงการยังเฮลดีจังเลยค่ะ ที่โรงแรมใบบุญแกรนด์ตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เปิดกิจกรรมค่ายปฐมนิเทศโครงการยังเฮลดีจังเลย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง Active Learning ค่ะ โดยมีนายกิติพงษ์ภาสี นายกสมาคมไทยเลยเพื่อการพัฒนา ผู้แทนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส พี่เลี้ยงและเยาวชนร่วมเปิดกิจกรรมค่ะ
นายกสมาคมไทยเลยเพื่อการพัฒนานะคะ ได้กล่าวว่าสมาคมไทยเลยเพื่อการพัฒนาซึ่งเป็นโหนดเด็กและเยาวชนภาคอีสานตอนบนค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะนำกลุ่มเยาวชนจากจังหวัดเลย 32 กลุ่มค่ะ กลุ่มจังหวัดหนองบัวลำพูอีก 7 กลุ่ม รวมถึงเยาวชนแกนนำจำนวน 150 คน และพี่เลี้ยงที่ปรึกษานะคะ 30 คน เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อให้กลุ่มเยาวชนนะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ ความสนใจ ที่สอดคล้องกับประเด็นสุขภาพ 3 ประเด็นด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยสุขเสริมสุขภาพ สร้างเสริมสุขภาพจิตวัยรุ่นนะคะ ลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสิ่งเสพติด ลดผลกระทบสุขภาพจากมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ อากาศ ป่าไม้ ขยะ หรือว่าสารเคมีต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ ในการพัฒนาศักยภาพพี่เลี้ยงที่จะเป็นพี่เลี้ยงในโครงการกิจกรรมเสริมสร้างสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆสำหรับเยาวชนต่อไปด้วยค่ะ